ฟังดูนะคะและสามารถปฏิบัติได้ขนาดไหนอย่างไรเพื่อความปลอดภัยและความสบายใจของสาธารณสุขจังหวัดนั้นๆคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนั้นๆรวมทั้งผู้ปกครองให้เกิดความเชื่อมั่นนะคะตอนนี้เรามาดูสิคะว่าสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการของโรงเรียนการศึกษาที่จะเปิดประเภทไปกลับเราต้องเตรียมอะไรบ้างอันที่หนึ่งคือด้านกายภาพนะคะอันที่หนึ่งอาคารสนับสนุนการบริการอาคารจัดการเรียนให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยและ COVID free zone คำว่า COVID free zone ตัวนี้เดี๋ยวจะไปตอบสอดคล้องกับตรงตารางที่แต่แยกแต่ละประเภทนะคะของการแพร่ระบาดในแต่ละจังหวัดซึ่งเป็นสีต่างๆถ้าเป็นสีแดงเข้มเราต้องดูในรายละเอียดว่าใครจะเป็นคนตัดสินใจถ้าเป็นสีเขียวสีเหลืองเราสามารถตัดสินใจแล้วก็เปิดเรียนเองได้ภายใต้ที่ชุมชนของเรานั้นปลอดภัยเป็น COVID free zone นะคะส่วนด้านของการมีส่วนร่วมเนี่ยในการที่เราจะเปิดในลักษณะแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เปิดเรียนทั่วไปแต่เป็นการเปิดเรียนที่ต้องอาศัยความเชื่อมั่นของผู้ปกครองว่าเราจะจัดให้นักเรียนไม่มีการติดเชื้อหรือคลัสเตอร์ต่างๆอันนี้ต้องเป็นความสมัครใจของทุกฝ่ายประชุมหารือคณะกรรมการสถานศึกษาครูผู้ปกครองและผู้นำชุมชนแต่สิ่งที่สำคัญคือตรงจุดนี้ค่ะมีทั้งผู้ปกครองบางส่วนเช่นในบางโรงเรียนยังห่วงหรือกังวลใจกับนักเรียนอยู่ท่านไม่ต้องไปบังคับนะคะมีประสบการณ์ที่ทาง รองได้เจอมาก็คือบางโรงเรียนเนี่ยมีประมาณ10กว่าคนแต่ทั้งโรงเรียนเนี่ยเกือบพันคนเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องเอา10กว่าคนมาทำให้พันกว่าคน ขาดการเรียนรู้แต่ท่านสามารถให้เขาเรียนแบบออนไลน์อยู่ที่บ้านได้ แล้วส่วนที่เหลือก็เรียน onsite ได้ภายใต้มาตรการที่เรากำลังจะพูดถึงต่อไปนะคะนั่นคือ อย่าให้นักเรียนสะดุดกับการเรียนรู้ให้เขาเติมการ onsite แบบปลอดภัยตามมาตรการให้ได้ค่ะ สำหรับโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาประเภทไปกลับนะคะที่จะต้องเตรียมตัวอีกหนึ่งอย่างแต่จริงท่านคุ้นชินแล้วก็คือ Thai Stop COVID Plus ซึ่งมีทั้งหมด 44 ข้อต้องมีการผ่านมาตรการในจุดนี้เพราะกรมอนามัยเขาจะดูในรายละเอียด ต้องนำเรียนว่า ของกระทรวงสาธารณสุขที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษาจะเป็นกรมอนามัยนะคะในกรมอนามัยตรงนี้จะมีผู้พิทักษ์อนามัยซึ่งอยู่ในโรงเรียนของท่านอยู่แล้วคนนี้จะเป็นตัวหลักในการที่จะดำเนินการที่จะสามารถ เชื่อมกับโรงพยาบาลต่างๆได้นะคะ สถานที่แยกกักตัว School Isolation นะคะแล้วก็โรงพยาบาลนะคะ สถานที่แยกกักตัวเนี่ยแล้วก็เราจะเห็นเลยว่าในอดีตที่ผ่านมาการระบาดมีความค่อนข้างสูงเลยเมื่อระบาดค่อนข้างสูงเนี่ยสถานที่แยกกักตัวควรจะอยู่ที่ School Isolation แต่ขณะนี้เนี่ย จำนวนเตียงน่าจะเพียงพอท่านก็จับคู่กับโรงพยาบาลได้นะคะ แล้วก็การควบคุมดูแลการเดินทางระหว่างบ้านกับโรงเรียนอย่างเข้มข้นนั่นคือมีการซีลรูทนั่นเองท่านก็ต้องดูว่าคนที่จะมาเดินทางมาเรียนหนังสือแบบไปกลับต้องไม่พกเชื้อมานะคะถ้าไม่พกเชื้อมานั่นหมายความว่าท่านต้องมีความมั่นใจในรายละเอียดเช่นเขาไม่มีอาการหรือมีการคัดกรองถ้าคัดกรองด้วยอุณหภูมิอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอในการดูแลอันนั้นอาจจะต้องมีไทยเซฟไทยที่เป็นการประมวลผลแล้วก็ดูเลยว่าถ้าเสี่ยงสูงก็ไม่ต้องมาค่ะแต่ถ้าเป็นเสี่ยงต่ำมาได้แต่ต้องเคร่งมาตรการสรุปคือทุกคนต้องเคร่งมาตรการมาตรการเป็นอย่างไรแล้วจะช่วยได้อย่างไรมีเหตุอะไรหรือเหตุผลใดๆที่ทำให้พูดได้อย่างมั่นใจว่าเคร่งมาตรการช่วยได้ตรงนี้มีข้อมูลนะคะ คราวนี้มาดูต่อจัดพื้นที่บริเวณให้เป็นจุดคัดกรองก็คือเป็น screening zone นั่นก็หมายความว่าเวลาที่ท่านจะ ให้ใครที่เข้ามา ในโรงเรียนควรจะมีจุดคัดกรองก่อนซึ่งท่านก็อาจจะทำอยู่แล้วแต่ครั้งนี้อาจจะต้องทำเพิ่มเติมไปอีกนะคะมีคำถามเต็มเลยฉีดวัคซีน 85% ขึ้นไปหรือ ATK นักเรียนเดี๋ยวตอบให้นะคะตอบได้หมดเลยไม่ต้องกังวลใจนะคะวันนี้ให้เวลาจนถึงกี่โมงนะเพราะมีอีกหนึ่งชุดตอน 5 โมงเย็นนะคะสำหรับพี่โหน่งนี่คือได้เต็มที่ค่ะแล้วก็สำหรับโรงเรียนเอกชนซึ่งคิดว่าอยากจะให้เปิดเต็มที่เช่นกันนะคะ มีระบบแผนรับการติดตามประเมินความพร้อมโดยทีมตรวจราชการอันนี้เป็นระบบของทางราชการอยู่แล้วนะคะที่ค่ะพอทราบว่าท่านจะต้องมีการเปิดโรงเรียนเราจะต้องไปช่วยในการสนับสนุนดูว่าท่านยังขาดอะไรอยู่หรือว่ามีโรงพยาบาลที่รับผิดชอบร่วมด้วยหรือยังนะคะถ้าอยู่ในโครงการ Sandbox Safety Zone in School เนี่ยจะชี้เลยว่าจะไม่ใช่ความรับผิดชอบของกระทรวงศึกษาธิการอย่างเดียวจะเป็นการรับผิดชอบของกระทรวงสาธารณสุขด้วยโดยผอ.ศูนย์อนามัยนั้นๆที่อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนของท่านหรืออยู่ในจังหวัดที่เขาดูแลอยู่เขาจะต้องรีบเข้ามาช่วยในการดำเนินการในการที่จะเรื่องของการจำกัดวงแล้วก็เรื่องของการส่งคนที่เป็นติดเชื้อหรือการเข้ามากำชับพื้นที่เพื่อให้รู้ว่าตรงไหนที่จะดำเนินการแล้ว เก็บให้สามารถรักษา รายละเอียดต่างๆได้นะคะ แล้วก็นักเรียนครูและบุคลากรครูและบุคลากรควรฉีดวัคซีน85%ขึ้นไปซึ่งจริงตรงนี้อาจจะไม่ต้องกังวลมากเพราะว่าขณะนี้นะคะหรือโรงเรียนไหนที่ขณะนี้ตอนนี้ยังไม่ครบ85%ขึ้นไปก็ให้ส่งชื่อผ่านที่หน่วงมาแล้วกันนะคะก็รายละเอียดตรงจุดนี้เดี๋ยวจะดำเนินการให้เพราะเป็น นโยบายของท่านรัฐมนตรี การอยู่แล้ว ซึ่งท่านก็ได้คุยกับทางอธิบดีครหรือกรมควบคุมโรคว่าคุณครูที่เหลืออีก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ล่ะที่จะยังไม่ได้ฉีดวัคซีนจะสามารถดำเนินการได้ไหมฉีดได้ค่ะเดี๋ยวเขาจะให้โควต้าในการฉีดเข้ามานะคะเพราะอยากให้ฉีดทุกคนนะคะยกเว้นคนไหนที่มีเหตุจำเป็นจริงๆอันนั้นก็ค่อยว่ากันให้ฉีดตามคำแนะนำของแพทย์นะคะ ส่วนนักเรียนครูและบุคลากรทำการร่วมกันในรูปแบบของ small bubble นะคะการที่จะทำเป็น small bubble เนี่ยจะดีตรงที่ทำให้เราสามารถดำเนินการตามมาตรการได้นั่นคือเรื่องของ social distancing นะคะ ค่ะส่วนข้อที่ 4 ที่โรงเรียนต้องเป็นดำเนินการนะคะระหว่างการศึกษาหรือการเปิดเรียนไปแล้ว นักเรียนครูและบุคลากรต้องบันทึกไทม์ไลน์อย่างสม่ำเสมอตรงนี้จะช่วยในเรื่องของการจำกัดวงของคนที่เราจะรู้ว่าคนไหนคือเสี่ยงสูงคนไหนคือเสี่ยงต่ำคนไหนคือไม่เสี่ยงเลยนะคะเวลาการจะปิดอะไรจึงปิดได้ในลักษณะของเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำก็ยังอยู่ได้ยังกลับมาเรียนได้ส่วนที่ไม่ติดอะไรเลยคุณก็ได้เรียนรู้แบบ onsite ได้เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าบริเวณไหนเท่านั้นที่ตามไทม์ไลน์ที่ได้มีการให้บันทึกเนี่ยแหละค่ะจะเป็นประโยชน์มากนะคะ ตอนนี้มาดูว่าโรงเรียนต้องปฏิบัติตามมาตรการอะไรบ้างซึ่งจริงแล้วเนี่ยนะคะก็ไม่ใช่มาตรการใหม่เลยนั่นคือ6มาตรการหลักนะคะ6มาตรการหลักก็คือในสถานศึกษา distancing ก็คือ social distancing นะคะก็คือต้องเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรแล้วก็ต้องสวมหน้ากากเวลาอยู่ในโรงเรียนนะคะต้องล้างมือมีจุดล้างมือมีจุดเจลแอลกอฮอล์นะคะล้างมือก็ล้าง20วิซึ่งทุกท่านก็พอทราบกันแล้วนะคะ แล้วก็มีการคัดกรองวัดไข้ก่อนที่จะเข้ามา รวมทั้งลดการแออัดกิจกรรมอะไรที่มันต้องไปอยู่กันในที่แออัดมากๆก็ลดก่อนนะคะเพื่อที่จะไม่ต้องแพร่เชื้อแล้วเด็กจะขาดการเรียนรู้นะคะแล้วก็ทำความสะอาดค่ะ นะคะกิจกรรมอะไรที่มีอากาศโฟลว์ก็สามารถดำเนินการได้นะคะ ส่วน6มาตรการเสริมนะคะก็คือให้ดูแลตนเองนักเรียนต้องดูแลตนเองแล้วก็การใช้ช้อนก็ขอให้เป็นส่วนตัวการกินอาหารปรุงสุกใหม่แล้วก็แทร็กลงเข้าทะเบียนเข้าออกโรงเรียนนะคะอันนี้ก็คือเหมือนกับจุด screening นั่นแหละค่ะแล้วก็เช็คสำรวจตรวจสอบก็คือดูว่าไทยเซฟไทยเราเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำหรืออย่างไรแล้วก็ได้รู้ตัวเองว่าควรจะเข้ามาโรงเรียนหรือควรจะอยู่ที่ไหนหรือจะดำเนินการอย่างไรกับตนเองนะคะแล้วก็กักกันตนเองคือ quarantine นั่นหมายความว่าถ้าท่านเสี่ยงสูงท่านไม่จำเป็นต้องมาโรงเรียนเพราะว่าโอกาสที่ท่านมาแล้วถ้าเสี่ยงสูงเนี่ยจะเป็นผลเสียกับคนในสังคมนั้นมากกว่านะคะ ส่วนที่ต้องเพิ่มเติมเข้ามาก็คือ 7 มาตรการเข้ม ขณะนี้เรามี 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริมและ 7 มาตรการเข้ม ในบางข้อก็ซ้อนทับกันไม่ได้ยากอะไรสำหรับการดำเนินการนะคะสำหรับ 7 มาตรการเข้มเนี่ยก็ซ้อนทับกันคืออันที่ 1 คือต้องผ่านไทย Stop COVID Plus นะคะแล้วก็ติดตามรายการติดตามการประเมินผลผ่าน MOE COVID อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คือของสบคสทนะคะซึ่งมีเว็บไซต์ MOE COVID อยู่แล้วในเว็บไซต์ตรงจุดนี้เนี่ยถ้าเป็นของโรงเรียนในสังกัดสพทซึ่งมีมากมายเนี่ยคนที่กรอกข้อมูลว่ามีเด็กติดเชื้อที่นี่ชื่ออะไรอะไรกำลังรักษาอยู่ที่ไหนตรงนี้จะเป็นโรงเรียนเป็นคนกรอก ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยเด็กยังไม่ได้วัคซีนนะคะ แต่ขณะนี้เด็กได้รับวัคซีนแล้วตั้งแต่วันที่ 4 ตุลาคมที่คิกออฟทั่วประเทศและกำลังไล่เรียงในการได้เพราะฉะนั้นความง่ายของการเปิดในเรื่องของวัคซีนที่ได้รับทั้งครูและนักเรียนก็จะเป็นเหตุผลที่สำคัญซึ่งเป็นคำตอบที่ทุกท่านอาจจะคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการเปิดเรียนแต่จริงๆอยากจะบอกท่านว่าตัวที่ช่วยได้จริงๆคือมาตรการเพราะวัคซีนเนี่ยเป็นภูมิคุ้มกันของตนเองแต่ตัวที่แพร่ออกไปเนี่ยคือมาตรการต่างหากนะคะถ้าเมื่อใดก็ตามที่เคร่งมาตรการ สามารถที่จะลดการแพร่ระบาดได้จากข้อมูลของสบคสทนะคะจะพบเลยว่าที่ติดตามมาเป็นรายวันนะคะเราจะเห็นเลยในอันดับแรกเลยจังหวัดที่มีการติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือครูที่มากที่สุดกลับกลายเป็นจังหวัดที่ไม่ได้เปิดออนไซต์นะคะส่วนจังหวัดที่เปิดออนไซต์กลับกลายเป็นไม่ได้มีการรายงานผลออกมาว่ามีการติดเชื้อ เพราะฉะนั้นการเปิดโรงเรียนแล้วเคร่งมาตรการอาจจะเป็นอีกหนทางหนึ่งที่ช่วยชุมชนให้ลดความเสี่ยงจากการแพร่ระบาดนะคะแล้วนักเรียนก็เกิดการเรียนรู้ครบมิติด้วยแล้วคุณครูก็ไม่ต้องทำงานหนักในการจะมาเติม learning loss ของนักเรียนนั้นๆนะคะ คราวนี้มาดูต่อไปนะคะในแนวทาง7มาตรการเข้มนะคะเราเพิ่งพูดถึงข้อ1แล้วก็โยกไปที่อื่นเต็มไปหมดเลยคราวนี้มาดูข้อ2นะคะทำกิจกรรมร่วมกันในรูปแบบ small bubble นะคะสิ่งที่เรายังบอกว่าต้องเป็น small bubble เพราะว่าเราเชื่อว่าถ้าทำกลุ่มใหญ่โอกาสถ้ามีคนคนหนึ่งพกเชื้อเข้ามาเนี่ย มันจะได้กักได้ทันไม่เป็นคลัสเตอร์ที่น่าตกใจจนทำให้เราต้องปิดโรงเรียนโดยที่เด็กบางคนไม่ได้มีโอกาสได้เกิดการเรียนรู้เพราะเกิดจากการทำที่ไม่ใช่ small bubble ของเราเองเพราะฉะนั้นฝากทุกท่านทำกิจกรรมที่เป็น small bubble เพื่อให้คิดเสมอว่าถ้ามีใครก็แล้วแต่ที่ติดเชื้ออยู่ในนั้นอย่างน้อยที่สุดการแพร่จะได้แพร่ในวงแคบ แล้วขอให้ใช้เด็กชุดนั้นอย่าไปปนกันหลายๆชุดเพราะจะทำให้เกิดการแพร่ไปทั่วเราลดการแพร่ได้ถึงแม้เราจะเคร่งมาตรการแต่กาดอาจตกได้เพราะคนที่ดูหรือทำมาตรการไม่ใช่ตัวเราแต่เป็นนักเรียนนะคะ จัดนักเรียนวัน แล้วก็จัดนักเรียนเว้นระยะห่างในห้องเรียนหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมเข้ากลุ่มอันนี้ก็คือตามมาตรการหลักนั่นเลยก็คือ6มาตรการหลักก็คือให้ห่าง 1.5 เมตรนะคะ 1-2 เมตรอะไรประมาณนี้ค่ะจัดระบบการให้บริการอาหารตามหลักสุขาภิบาลอาหารและหลักโภชนาการเขาเชื่อว่าการทำอาหารสุกปรุงใหม่ จะช่วยทำให้ ลดการที่จะมีเชื้ออยู่นะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือใน6มาตรการเสริมถ้าเขามีอุปกรณ์อะไรที่เป็นส่วนตัวได้จะลดการสัมผัสร่วมจะเป็นผลทำให้ลักษณะของการลดการสัมผัสร่วมเนี่ยค่ะก็จะทำให้ เราสามารถ คือถ้าอะไรที่ไม่ต้องสัมผัสร่วมกันเนี่ยมันก็ดีกว่า ที่จะ คือเป็นการไม่ต้องไปเพาะเชื้อที่ใดที่หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เราจะสามารถเดินด้วยไปด้วยกันได้นะคะจัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมให้ตามเกณฑ์มาตรฐานได้แก่การระบายอากาศอันนี้มีงานวิจัยรองรับมานะคะจากท่าน รองอธิบดีสราวุธมักจะพูดเสมอว่าสิ่งที่สำคัญของโรงเรียนที่มีห้องแอร์นะคะท่านควรจะต้องเปิดระบายอากาศทุกๆ2ชั่วโมง เพราะว่า ในกรณีที่มีคนรวมกันอยู่มากๆสิ่งที่สำคัญคือเชื้อที่อยู่ในแต่ละคนแล้วเกิดเล็ดลอดออกมาในหลายๆเชื้อก็จะทำให้ เชื้อต่างๆมารวมกันพอเข้มกันมากขึ้นจับตัวกันปุ๊บจะตกลงสู่พื้นเมื่อลงสู่พื้นจะเป็นผลทำให้อยู่ที่พื้นนั้นเป็นระยะเวลานานนะคะแต่ถ้ามีการระบายอากาศออกไปมันยังไม่ทันจับตัวกันไปฟุ้งกระจายที่อื่น อยู่ได้แป๊บเดียวไวรัสตายนะคะอันนี้ก็คือเป็นหลักที่ทาง กรมอนามัยอธิบายให้ฟังนะคะแล้วก็ภายในอาคารการทำความสะอาดคุณภาพน้ำอุปโภคบริโภคและการจัดการขยะตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญอะไรที่จะเกิดการเพาะเชื้อนะคะท่านพยายามเลี่ยงที่จะไม่ให้เชื้อตัวนี้เรานึกถึงว่าเชื้อเนี่ยมันไม่มีขาหรอกเพียงแต่ว่ามันมีที่สิงอยู่จะทำยังไงไม่ให้สิงอยู่ตรงนี้มาเข้าตัวเราแค่นั้นเองนะคะ จัดให้มี School Isolation แผนเผชิญเหตุและการมีการซักซ้อมอย่างเคร่งครัดจริงๆแล้วเนี่ยถ้าโรงเรียนในบางโรงเรียนพื้นที่ไม่เพียงพอท่านสามารถที่จะจับคู่กับโรงพยาบาลได้นะคะแต่ถ้าสมมติท่านมีพื้นที่เพียงพอ ท่านก็ควรจะมี School Isolation เพื่อที่จะเด็กเราจะได้มีที่ในการกักตัวนะคะส่วนแผนเผชิญเหตุเนี่ยเดี๋ยวได้คุยกันในรายละเอียดคือไม่ใช่ว่าตกกระจายบ้าน มีบ้านอยู่บ้านหนึ่งอยู่นอกโรงเรียนใกล้ๆโรงเรียนแล้วเกิดติดเชื้อแต่เด็กในโรงเรียนไม่มีใครติดเลยปิดซะเลยนะคะอันนี้เสียดายโอกาสของนักเรียนที่ทั้งโรงเรียนเลยที่จะเกิดการเรียนรู้นะคะ อันนี้ควบคุมดูแลการเดินทางเข้าและออกจากสถานศึกษาหรือซีรูทนั่นแหละค่ะจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่กำลังพูดอยู่เนี่ยทุกท่านเผชิญมาแล้วตอนที่ระบาดระลอกแรกนะคะท่านมีการจัดระเบียบของรถประจำทางด้วยซ้ำไปนะคะทำคล้ายเดิมเลยเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอยากนำเรียนท่านว่าอย่างเพชรบุรีนะคะที่ไปมาโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ดีนะที่อาจารย์พยาบาลเขาคือเขาเป็นพยาบาลแล้วเขาก็โอนมาอยู่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ที่เพชรบุรีก็มีเด็กเนี่ยเดินทางไปกับผู้ปกครองแล้วเอาเพื่อนสนิทไปด้วยผลปรากฏว่าผู้ปกครองติดเชื้อเด็กติดไปด้วยเด็กเพื่อนสนิทที่นั่งในรถดันคุยกันแล้วเปิดแมสก็ติดกันไปด้วยคุณครูก็พอ ไม่สบายใจพอผู้ปกครองมาส่งพร้อมเพื่อนสนิทเด็กคนนั้นก็กักเด็กไว้เลยปรากฏว่าเด็กสองคนนั้นติดและไม่ทำให้ไปติดที่อื่นอันนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้ว่า ต้องคิดว่าคนไหนที่จะพกเชื้อมาเนี่ยต้องเฝ้าระวังแล้วจะไม่เกิดการแพร่ระบาดนะคะ ทุกครั้งที่ ศึกษามาเนี่ยจะพบแค่ว่าการที่เปิดแมสหรือการที่ไม่ระวังตรงจุดนี้จะทำให้เกิดการติดเชื้อนะคะ อันที่ 7 จัดให้มีสกูพาสนะคะสำหรับนักเรียนครูและบุคลากรในสถานศึกษาอันนี้คือแล้วแต่โรงเรียนแต่ว่ามันคล้ายๆกับ screening นี่แหละค่ะแต่ School Pass เนี่ยในที่นี้คือจะมีข้อมูลว่า ATK ตรวจมาแล้วหรือยังผลเป็นอย่างไร แล้วก็มีทั้งวัคซีนได้มาแล้วหรือยังกี่เข็มแล้วนักเรียนได้ไหมผู้ปกครองเป็นยังไง เขามีแผนแม้กระทั่งจะฉีดให้ผู้ปกครองที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะ แล้วเมื่อสักครู่นี้เห็นแวบๆว่าเด็กนักเรียนที่ยังอยู่เบบีอยู่เนี่ยที่เขาไม่สามารถฉีดวัคซีนได้เพราะอย.แล้วก็กุมารแพทย์ราชวิทยาลัยยังไม่อนุญาตให้ฉีดตรงนี้จะทำอย่างไรอยากนำเรียนว่าสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดณขณะนี้คือให้คนที่อยู่รอบตัวของนักเรียนเนี่ยได้ฉีดให้หมดค่ะนะคะเมื่อใดก็ตามที่คนที่ฉีดรอบตัวของนักเรียนฉีดได้หมดนั่นหมายความว่าสามารถที่จะเปิดเรียนได้อย่างปลอดภัยนั่นคือเด็กเล็กๆคนนี้ โอกาสจากการที่เป็นที่กุมารแพทย์ราชวิทยาลัยบอกนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญบอกมาเลยว่าเด็กเป็นแล้วมักไม่ได้แสดงอาการเป็นแป๊บๆแล้วก็หายได้นะคะ แต่สิ่งที่น่ากังวลคือผู้ปกครองหรือปู่ย่าตายายก็จับฉีดวัคซีนให้หมดนะคะแล้วก็สังเกตดูจะช่วยได้เยอะค่ะ คราวนี้มาดูนะคะเรื่อง ATK ที่ทุกท่านกำลังกังวลใจนะคะท่านจะเห็นเลยว่าเราแบ่งสีของการแพร่ระบาดนะคะท่านต้องพิจารณาอันดับแรกเลยท่านอยู่จังหวัดอะไร ถ้าท่านอยู่จังหวัดพื้นที่เฝ้าระวัง ATK ไม่จำเป็นเลยค่ะ ยกเว้นอะไรรู้ไหมคะยกเว้นโรงเรียนประจำนะคะ ถ้าโรงเรียนประจำต้องตรวจเด็กทุกคนนะคะ ก่อนเข้านะคะ เพื่อที่จะให้มั่นใจว่าอย่างที่เมื่อสักครู่บอกแล้วจุดอ่อนของเรียนพักนอนคือเปิดแมสเวลานอน นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือ การเข้าถึงวัคซีนก็ไม่ได้พูดถึงประเมินความเสี่ยงคือไทยเซฟไทยจริงๆการเข้าถึงวัคซีนเนี่ยครูและบุคลากร 85% อยู่แล้วอันนี้คือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วโรงเรียนไหนที่ได้ไม่ครบแจ้งมานะคะ แล้วก็การประเมินความเสี่ยงคือไทยเซฟไทยนะคะมีเป็นแอปพลิเคชันซึ่งช่วยทำให้เขากรมอนามัยจะสามารถที่จะ เก็บข้อมูลแล้วก็ช่วยเราได้ทันในการนำไปวิจัยแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะว่าคนที่จะสังเกตในภาพรวมทั้งระบบได้นะคะก็คือสามารถทำ1วันต่อสัปดาห์แต่จริงๆแนะนำว่าเป็นไทยเซฟไทยเนี่ยสามารถทำได้ทุกวันนะคะเพื่อดูตัวเอง ส่วนพื้นที่เฝ้าระวังสูงนะคะถ้าท่านอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะคะ ATK ของท่านจะใช้คล้ายกันกับ ของพื้นที่ควบคุมจะมีการสุ่ม 10% 1 ครั้งต่อ2 สัปดาห์นะคะเพราะฉะนั้นก็ 10% เท่านั้นนะคะที่ท่านจะสามารถตรวจได้ไม่จำเป็นต้องตรวจทุกคนนะคะ แล้วก็เรื่องวัคซีนก็คล้ายกันนะคะเรื่อง ATK ก็เช่นกัน แต่สังเกตดูไม่ว่าท่านจะอยู่พื้นที่ไหนนะคะ ท่านต้องปฏิบัติ 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม 7 มาตรการเข้มแต่ถ้าเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือสีแดงเข้มนะคะ จะให้มี two pass and small bubble แล้วก็สถานประกอบการรอบรั้ว คืออย่าให้มาเป็นโควิด นะคะถ้าเป็นโควิดท่านต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ ตอนนี้สิ่งที่ถ้าเปิดมาแล้วเราจะดำเนินการอย่างไรนะคะอันนี้เรียกว่าแผนเผชิญเหตุแผนเผชิญเหตุเนี่ยจะเป็นการปิดตามขั้นตอนนะคะเพราะฉะนั้นการปิดตามขั้นตอนนะคะ มีคนเขียนมาว่ารบกวนขอเอกสารด้วยเดี๋ยวให้เลยค่ะนะคะเพราะอยากให้ทุกท่านเนี่ยปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะคะแล้วก็มี แผนเผชิญเหตุนะคะระดับการแพร่ระบาดนะคะถ้าอยู่ในพื้นที่จริงๆสีเขียวเนี่ยก็คือตามปกติเลยไม่มีปัญหาใดๆนะคะแต่ถ้าสมมติว่าอยู่ในพื้นที่สีเหลืองแล้วในชุมชนเนี่ยมีผู้ติดเชื้อประปรายแต่ในสถานศึกษาเนี่ยไม่พบผู้ติดเชื้อยืนยันเลยก็ ท่านก็เพิ่มจากเดิมที่เมื่อสักครู่บอกแล้วว่าไทยเซฟไทยเนี่ยไม่ต้องทุกวัน ท่านก็ควรเพิ่มไทยเซฟไทยทุกวัน แล้วก็ควรที่จะอารุ่มอร่วย เช่นถ้าเขาเสี่ยงสูง ท่านไม่ต้องบังคับเขานะคะ ว่าให้ต้องมาโรงเรียน เพราะเขาอาจจะพกเชื้อมาให้ท่านนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครไทยเซฟไทย แล้วปรากฏว่าเสี่ยงสูง ต้องรู้ว่าเขาต้องกักตัว แล้วคนที่เสี่ยงสูงเนี่ยค่ะ ต้องตรวจ ATK เพื่อที่จะรู้ว่าติดเชื้อหรือไม่ แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือส่งให้เขาไปตรวจกับ RT-PCR จะเป็นผลที่แน่นอนนะคะ สถานศึกษาก็เช่นกันค่ะ ก็เปิดเรียน onsite แล้วก็เคร่งมาตรการยังไงก็ต้องเคร่งทุกครั้งอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าในกรณีที่ พบผู้ติดเชื้อยืนยันในห้องเรียน1รายขึ้นไป ต้องปิดโรงเรียนไหม ไม่ต้องปิดนะคะ ต้องให้ดูว่า ประเมินไทยเซฟไทยทุกวันอันนี้ก็คือต้องทำเพิ่มเติม แล้วก็ระบายอากาศทุก2ชั่วโมงจริงๆ คือควรทำทุกวันอยู่แล้วหรือทุกสถานที่นะคะ แล้วก็ต้องจำกัดวงตามที่บอกท่านไปแล้ว เช่นสมมติว่ามีเด็กคนนี้เนี่ยติดเชื้ออยู่ในห้อง ท่านต้องดูว่าเด็กคนนี้คุยกับใครบ้างนะคะ คุยกับคนนั้นถือว่าคนนั้นเนี่ยเป็น high risk contact แต่คุยแบบไหนนะคะ คุยแบบไหน ถ้าคุยแบบแค่3นาทีไม่ได้เปิดแมสอันนี้ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเสี่ยงต่ำนะคะ ก็เฝ้าอาการดูตัวเอง แต่ถ้าเสี่ยงสูงเมื่อไหร่เปิดแมสโอ้โห กินข้าวด้วยกันเมาส์กันแบบเมามันเลย อันเนี้ยเสี่ยงสูง ต้องไปตรวจด้วยค่ะ พอตรวจปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ตรวจจะดีคือถ้าเรารู้เร็วเราจะแก้ไขได้เร็ว จะไม่ลงปอดนะคะ เพราะฉะนั้นรู้เร็ว ก็รีบรักษา ก็จะเหมือนจะไม่หนักเท่า โรคหวัดด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ารู้เร็วรักษาเร็วก็กลับมาเรียนได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กรณีเราเสี่ยงต่ำก็ไม่ต้องให้เขาหยุดนะคะ ก็แต่สังเกตอาการแต่อย่าไปแหมเมาส์กับคนอื่นไปทั่ว ให้รู้ว่าตัวเองต้องป้องกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนการปิดห้องเรียนหรือสถานศึกษานะคะ ให้ปิดห้องเรียนที่ผู้ติดเชื้อเนี่ย3วันเพื่อทำความสะอาด แต่ไม่ได้หมายความว่านักเรียนทั้งหมดทั้งชั้นเนี่ย จะต้องกลับไปอยู่บ้านนะคะ นั่นก็หมายความว่าเด็กคนไหนที่ไม่ได้เสี่ยงสูงเนี่ย หรือเสี่ยงต่ำเนี่ยท่านก็เปลี่ยนสถานที่ไปเรียน อาจจะไปเรียนที่ โดมก็ได้หรืออะไรก็ได้นะคะ
คุณจอคุณแม่
ตรงจุดนี้เพื่อให้ห้องเรียนนั้นน่ะได้ฆ่าเชื้อและทำความสะอาด